ใครคือผู้อยู่เบื้องหลังคำสั่งสังหาร ทำไมลูกนายพลถึงต้องตายในค่ายที่ถูกควบคุมทุกฝีก้าว ไดอารี่ลับที่เปื้อนเลือดกำลังเปิดโปงอำนาจมืด แต่ทุกหน้าที่ถูกฉีกออกซ่อนความจริงที่อาจเปลี่ยนทั้งกองทัพ นี่คือรายงานเชิงสืบสวนที่ทั้งอันตรายและสะเทือนขวัญ และคุณจะไม่สามารถละสายตาได้จนกว่าจะถึงวินาทีสุดท้าย กองทัพปิดข่าวลูกนายพลตาย ไดอารี่ลับเปิดโปงคำสั่งสังหารจากครูฝึกปีศาจตาชั่งใบหน้าที่ร้องให้เสียงดังเรื่องจริงที่ไม่เคยถูกเล่า เสียงกลองฝึกซ้อมยามเช้าดังก้องไปทั่วค่ายทหาร กลิ่นดินเปียกผสมกับควันปืนทำให้บรรยากาศหนักอึ้ง แสงแดดแรกของวันส่องผ่านตะข่ายพรางสนามทาบเงายาวทับบนร่างของเหล่าทหารเกณฑ์ที่ยืนเรียงแถวเหมือนหุ่นไร้วิญญาณ กลางแถวมีชายหนุ่มคนหนึ่งดวงตาแดงก่ำจากการอดนอน เขาคือบุตรชายเพียงคนเดียวของนายพลผู้ทรงอำนาจในกองทัพ ไม่มีใครกล้าเอ่ยชื่อเขาเสียงดัง แต่ทุกคนรู้ว่าภายใต้เครื่องแบบสีเขียวเขาคือผู้ที่ถูกจับตามองยิ่งกว่าคนอื่น ครูฝึกผู้มีฉายาว่า ปีศาจก้าวออกมา ร่างสูงใหญ่เต็มไปด้วยรอยแผลเก่าใบหน้าดุดันจนไม่มีใครกล้าสบตา เสียงตะโกนคำสั่งของเขาแทงลึกลงไปในอกเหมือนคมมีด ทุกการเคลื่อนไหวของครูฝึกคนนั้นเต็มไปด้วยความโหดเหี้ยมราวกับไม่ได้สั่งสอนเพื่อฝึกฝน แต่เพื่อบทขยี้ คืนหนึ่งหลังการฝึกที่ยาวนาน ชายหนุ่มบุตรนายพลล้มลงกับพื้นสนาม เสียงหอบหายใจขาดห้วงเหมือนร่างกายไม่อาจรับแรงกดดันได้อีก เพื่อนทหารรอบข้างได้แต่มองด้วยความหวาดกลัว เพราะรู้ว่าหากมีใครยื่นมือเข้าช่วยอาจเป็นเป้าของปีศาจคนนี้แทน รุ่งเช้ามีข่าวเงียบๆเล็ดลอดออกมาจากห้องพยาบาลของค่าย ร่างไร้วิญญาณของชายหนุ่มถูกห่อด้วยผ้าขาว ถูกลำเลียงออกไปอย่างเงียบงันไม่มีพิธีไม่มีคำอธิบาย กองทัพประกาศเพียงสั้นๆว่าเสียชีวิตจากอุบัติเหตุระหว่างการฝึก แต่ในเงามืดมีคนหนึ่งแอบซ่อนสมุดไดอารี่เล่มเล็กเอาไว้ ตัวอักษรภายในเต็มไปด้วยร่องรอยความจริงที่น่าหวาดหวั่น บรรทัดหนึ่งเขียนเอาไว้ด้วยมือที่สั่นเทา คำสั่งสังหารมาจากครูฝึกปีศาจ หน้าถัดไปของไดอารี่เปื้อนด้วยคราบเลือดจางๆ ราวกับเจ้าของไม่ทันได้เขียนจบประโยคสุดท้าย มีเพียงร่องรอยหมึกที่ถูกขีดลากแรงๆเหมือนส่งสัญญาณให้ใครสักคนค้นต่อ และเรื่องราวทั้งหมดนี้ไม่เคยมีใครกล้าเอ่ยถึงต่อหน้าสาธารณะ เพราะมันเกี่ยวพันกับเงามืดของอำนาจที่พร้อมจะปิดปากทุกเสียงที่คิดจะเปิดโปง หน้าถัดไปของไดอารี่เริ่มต้นด้วยลายมือที่เบียดแน่น เหมือนเจ้าของต้องการเขียนทุกสิ่งอย่างรวดเร็วก่อนที่จะถูกใครบางคนแย่งไป ตัวหนังสือบิดเบี้ยวเหมือนเขียนด้วยมือที่สั่นสะท้าน ค่ำคืนก่อนวันสุดท้ายมีเสียงฝีเท้าเดินวนอยู่นอกกระโจมพักของพวกเรา ฉันแน่ใจว่าไม่ใช่เวรยามธรรมดาเพราะทุกครั้งที่เงียบลงเสียงหายใจก็ยังอยู่ใกล้เกินไป ประโยคต่อมามีรอยกดทับแรงกว่าปกติ เขาบอกว่าเป็นคำสั่งโดยตรงถ้าฉันยังไม่ผ่านการฝึกจะไม่มีวันได้กลับบ้าน บรรยากาศในค่ายวันนั้นหนักอึ้งกว่าทุกวัน แสงไฟดวงเล็กส่องลอดผ่านรั้วลวดหนามทิ้งเงาของทหารเวรที่เดินไปมาเหมือนสัตว์ที่คอยเฝ้าเหยื่อ ไม่มีใครพูดไม่มีใครหัวเราะ ทุกคนเงียบเหมือนรู้ว่าจะเกิดเรื่องร้ายแรงขึ้นในไม่ช้า ภายในสมุดบรรยายถึงการฝึกสุดโหดที่ถูกสั่งให้ทำซ้ำอย่างไร้เหตุผล ก้าววิ่งท่ามกลางโคลนลึกถึงเข่า ล้มแล้วล้มอีกจนร่างกายแทบไม่เหลือเรี่ยวแรง และทุกครั้งที่หยุดพักดวงตาคมแข็งของครูฝึกปีศาจก็ยังคอยจับจ้อง เหมือนนักล่าที่รอคอยให้เหยื่อล้มตาย คืนนี้ฉันได้ยินเสียงในห้องบัญชาการ บรรทัดนี้ถูกขีดเส้นใต้สองครั้ง มีคนพูดว่าจัดการให้เงียบอย่าให้หลุดรอดออกไปสู่ข้างนอก หมึกในหน้าเดียวกันไหลเลอะเหมือนเจ้าของสมุดถูกบังคับหยุดเขียน แต่ก่อนที่ร่องรอยจะขาดหายมีเพียงประโยคสั้นๆถ้าฉันไม่รอดใครก็ตามที่ได้อ่านจงรู้ไว้ว่านี่ไม่ใช่อุบัติเหตุ ไดอารี่เล่มนั้นถูกพบซ่อนอยู่ใต้พื้นกระโจมร้างที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้อีกต่อไป ยามค่ำคืนเสียงลมพัดผ่านผ้าใบเก่าๆก่อให้เกิดเสียงเสียดสีกับโครงไม้ เหมือนเสียงกระซิบจากใครบางคนที่ยังไม่ได้พูดประโยคสุดท้าย ทว่ามีหน้าหนึ่งที่ถูกฉีกออกไปอย่างจงใจ ร่องรอยการฉีกไม่เรียบเหมือนมีคนรีบร้อน สิ่งที่อยู่ในหน้านั้นไม่มีใครได้อ่าน และนั่นอาจเป็นกุญแจสำคัญที่บอกว่าใครกันแน่ที่สั่งการให้ครูฝึกปีศาจลงมือ ทุกคนที่รู้เรื่องไดอารี่นี้มีเพียงสองทางเลือก เก็บความลับไว้กับตัวแล้วเงียบตลอดไป หรือพยายามเปิดโปงแล้วหายสาบสูญโดยไร้ร่องรอย ในค่ำคืนหนึ่งมีเงาของทหารยศสูงปรากฏอยู่หน้ากระโจม เขาก้มตัวลงช้าๆมองไปที่ช่องดินซึ่งเคยซ่อนสมุดเล่มนั้น ริมฝีปากของเขาขยับเบาๆแต่ไม่มีใครได้ยินคำพูดจริงๆเสียงฝีเท้าหนักแน่นเดินหายเข้าไปในความมืด พร้อมกับคำถามที่ไม่มีใครกล้าตอบว่า เขากำลังจะทำลายหลักฐานหรือกำลังตามหาความจริงที่ขาดหายไป และคืนถัดมาทุกคนเฝ้ารอว่าจะมีประกาศใดๆจากกองทัพ แต่ความเงียบกลับยิ่งกดทับลงมาเหมือนภูเขาที่ถาโถมใส่หัวใจความลับยังคงอยู่ในเงามืด และไม่มีใครรู้เลยว่าหน้าที่ถูกฉีกหายไปนั้นกำลังอยู่ในมือของใคร ร่องรอยของหน้าที่ถูกฉีกหายไปจากไดอารี่นั้น กลายเป็นเหมือนปริศนาที่ทุกคนในค่ายพยายามหลีกเลี่ยง แต่ยิ่งหลีกเลี่ยงความสงสัยก็ยิ่งกัดกินหัวใจหนักขึ้นเรื่อยๆเสียงกระซิบแผ่วเบาออยมาตามแนวรั้วลวดหนามในค่ำคืน มีคนเล่าว่าเคยเห็นทหารนายหนึ่งถูกลากตัวไปยังห้องสอบสวน เพียงเพราะเขาเอ่ยปากถามว่าใครเป็นคนฉีกหน้าสุดท้ายนั้นทิ้ง ตั้งแต่นั้นมาไม่มีใครเห็นเขาอีกเลย ในไดอารี่เล่มนั้นยังมีร่องรอยที่บอกถึงความหวาดหวั่นของเจ้าของ ข้อความหนึ่งเขียนว่า ฉันเริ่มฝันเห็นเงาของครูฝึกยืนอยู่ปลายเตียงทุกคืน แม้ลืมตาตื่นขึ้นมาเงานั้นก็ยังไม่หายไป บรรยากาศรอบค่ายเริ่มบิดเบี้ยว เสียงนกยามเช้าเงียบลงเหมือนถูกบังคับให้หายไป ทุกย่างก้าวของทหารเต็มไปด้วยความระแวดระวัง ไม่มีใครกล้าหัวเราะไม่มีใครกล้าพูดถึงบ้านหรือครอบครัว ราวกับค่ายแห่งนี้ถูกสาปให้กลืนกินความหวังของทุกคนที่เหยียบเข้ามา คืนหนึ่งมีผู้เห็นชายแปลกหน้าสวมชุดเครื่องแบบเต็มยศ เดินตรงเข้าไปยังห้องบัญชาการโดยไม่มีใครกล้าขัดขวาง ใบหน้าของเขาไม่คุ้นตาแต่ยศที่ประดับบนบ่าทำให้ทุกคนก้มศีรษะหลีกทาง เขาหายเข้าไปในห้องนั้นนานหลายชั่วโมง ก่อนจะเดินออกมาพร้อมกับแฟ้มเอกสารหนาๆที่ถูกปิดผนึกด้วยตราประทับสีแดง หลังจากคืนนั้นกองทัพประกาศปิดพื้นที่บางส่วนของค่าย ไม่มีใครได้รับอนุญาตให้เข้าใกล้ และตรงจุดเดียวกับที่พบไดอารี่นั้น ถูกก่อกำแพงใหม่ปิดตายทุกช่องทางเข้าออก แต่เสียงกระซิบไม่ได้หายไป บางคนยังได้ยินตอนกลางดึกว่า มีใครบางคนอ่านข้อความจากหน้าที่หายไป เสียงนั้นดังลอดออกมาจากกำแพงคอนกรีตหนาๆเหมือนเสียงที่ไม่ควรมีอยู่จริง หลายคนเชื่อว่าหน้าสุดท้ายนั้นอาจไม่ได้ถูกทำลาย แต่ถูกเก็บไว้เป็นเครื่องมือในการต่อรองอำนาจ เพราะชื่อที่ถูกเขียนลงไปอาจไม่ใช่เพียงครูฝึกปีศาจ แต่เป็นคนที่อยู่เหนือกว่านั้นหลายขั้น คืนถัดมาฟ้าครึ้มคล้ายฝนจะตก เสียงฟ้าร้องสะท้อนกับยอดเขารอบค่ายทำให้ทุกเงามืดยิ่งดูน่ากลัว ในเวลานั้นเองมีใครบางคนแอบเห็นเงาร่างสูงใหญ่ ยืนอยู่บนกำแพงใหม่ที่เพิ่งสร้างขึ้น เขามองลงมาเหมือนกำลังเฝ้ารออะไรบางอย่าง ทว่าก่อนที่ใครจะทันได้ถามว่าเขาคือใคร เงานั้นก็หายวับไปกับสายฝนที่โปรยลงมาอย่างไม่ทันตั้งตัว และตั้งแต่คืนนั้นเป็นต้นมา ทุกคนในค่ายต่างรอคอยว่าจะมีคำอธิบายหรือการเปิดเผยจากกองทัพ แต่วันแล้ววันเล่ามีเพียงความเงียบที่ยิ่งหนาหนัก เหมือนทุกสิ่งถูกกลบฝังไว้ใต้ดินลึกกว่าที่ใครจะขุดถึง ทว่ากลางความเงียบนั้น ยังมีสายตาของใครบางคนคอยจับจ้อง เหมือนกำลังรอให้ใครเผลอหยิบยกชื่อหนึ่งขึ้นมาอีกครั้ง ชื่อที่ยังไม่เคยถูกเอ่ยออกต่อสาธารณะ ชื่อที่อาจเปลี่ยนเรื่องราวทั้งหมด แต่คืนนั้นก็ผ่านไปโดยไม่มีเสียงใดตามมา ไม่มีการเปิดโปง ไม่มีการสารภาพ เหลือเพียงความเงียบงันที่ทำให้ทุกคนต้องนั่งรอคอย ในสิ่งที่ไม่มีวันมาถึง ในที่สุดความจริงที่ถูกซ่อนอยู่เบื้องหลังไดอารี่เล่มนั้น ก็ไม่อาจถูกปิดตายได้ตลอดไป หลายปีผ่านไปหลังจากค่ายทหารแห่งนั้นถูกทิ้งร้าง กำแพงคอนกรีตแตกร้าวเถาวัลย์ปกคลุมจนแทบมองไม่ออกว่าเคยเป็นสถานที่ฝึกโหด เสียงลมพัดลอดช่องแตกของอาคารร้างกลายเป็นเสียงสะท้อนคล้ายเสียงคร่ำครวญ ชายหนุ่มคนหนึ่งผู้ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นเพื่อนร่วมรุ่นกับลูกนายพล กลับมาเหยียบแผ่นดินเดิมอีกครั้ง ในมือของเขาถือสมุดไดอารี่เล่มเก่าที่เปียกชื้นไปด้วยคราบเวลา เขาคือคนที่แอบนำไดอารี่ออกจากค่ายในคืนนั้นและเก็บซ่อนไว้มาตลอด เขาเปิดหน้าที่เปื้อนคราบเลือดอีกครั้ง ลมหายใจสั่นเครือเมื่อมองประโยคสุดท้าย ถ้าใครได้อ่านข้อความนี้จงอย่างเงียบ ชายหนุ่มก้าวเข้าไปในห้องบัญชาการเก่า แสงแดดยามเย็นส่องลอดช่องแตกของผนังทาบเงายาวทับลงบนแฟ้มเอกสารที่ถูกทิ้งไว้บนโต๊ะสนิมเครอะ เขาค่อยๆเปิดแฟ้มออกทีละแผ่น จนพบรายชื่อที่ไม่เคยมีใครกล้าเอ่ยออกมา ชื่อที่สลักอยู่ในนั้นไม่ใช่ครูฝึกปีศาจ แต่เป็นนายพลผู้เป็นพ่อแท้ๆของชายหนุ่มผู้ล้มตาย คำสั่งสังหารไม่ได้เกิดจากความโหดร้ายของครูฝึกเพียงลำพัง แต่มาจากอำนาจที่ต้องการลบความอ่อนแอของตระกูล ความตายจึงกลายเป็นเครื่องมือในการปิดบังความอับอาย ชายหนุ่มยืนนิ่งร่างกายสั่นสะท้านด้วยความโกรธและความเสียใจ เสียงลมจากนอกหน้าต่างดังแผ่วเหมือนเป็นเสียงกระซิบตอบรับจากผู้ที่จากไป เขารู้ดีว่าความลับนี้ไม่อาจเก็บไว้ได้อีกต่อไป เขาปิดแฟ้มด้วยมือที่หนักอึ้ง ก่อนจะยกไดอารี่นั้นขึ้นเหนือหัวเหมือนเป็นคำสาบานต่อดวงวิญญาณเพื่อนรัก ว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้จะไม่จบลงด้วยความเงียบอีกต่อไป เสียงก้าวเท้าของเขาเดินออกจากอาคารร้าง ฝุ่นปลิวฟุ้งตามแรงลม และในวินาทีนั้นเองความมืดของอดีตที่ถูกปิดบัง เริ่มถูกแสงสว่างฉีกเปิดออกอย่างช้าๆเพราะความจริง ได้ถูกส่งต่อออกไปแล้ว และจะไม่มีใครสามารถหยุดมันได้อีกต่อไป